วันนี้เรามาออกเสียงคำศัพท์ผลไม้กันนะคะเด็กๆ เจ้าจือ แปลว่า พุทรา ซีกัว แปลว่า แตงโม เถาจือ แปลว่า ลูกท้อ มู่กัว แปลว่า มะละกอ อิ่วจือ แปลว่า ส้มโอ เฉาเหมย แปลว่า สตรอเบอรี่ ลี่จี แปลว่า ลิ้นจี่ เหยียจือ แปลว่า มะพร้าว หลิงเหมิง แปลว่า มะนาว หยางเถา แปลว่า มะเฟือง บัวหลัวมี่ แปลว่า ขนุน ผูเถา แปลว่า องุ่น หมังกัว แปลว่า มะม่วง หลี แปลว่า สาลี่ หลิวเหลียน แปลว่า ทุเรียน หลงเหยียน แปลว่า ลำไย ฮวนสือหลิว แปลว่า ฝรั่ง เหลียนอู้ แปลว่า ชมพู่ สั้นจู แปลว่า มังคุด จุ๋ยจือ แปลว่า ส้ม ชื่อเจีย แปลว่า น้อยนา ชื่อจือ แปลว่า ลูกพลับ อิงเถา แปลว่า เชอรี่ ปัวหลัว แปลว่า สับปะรด ผิงกัว แปลว่า แอปเปิ้ล ปาเจียว แปลว่า กล้วยน้ำว้า เซียงเจียว แปลว่า กล้วยหอม หงเหมาตัน แปลว่า เงาะ ฮามี่กัว แปลว่า แคนตาลูป ออกเสียงยากไหมคะลูก หากเด็กๆ คิดว่ายากสำหรับหนู ให้หนูหมั่นฝึกออกเสียงกันบ่อยๆ นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ 再见。